ดูทับปลาดาวดิ เออเออเออ
อย่า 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 เอาพ่อเป็นปลาดาวแล้ว เอาพ่อ
ทับดูทับปลาดาวเร็ว
พ่อเป็นปลาดาวแล้ว
จู จูทับลุย
เอาปลาดาวเลย
เฮ้ยหัวหัว ไหนปลาดาวทำไง
อันนี้
เออ
ทำนี้ทำปลาดาวเนี่ย ทำอย่างนี้ดิ พ่อลองอยู่ ปลาดาว
ปลาดาวปลาดาว ทับปลาดาวดีกว่า ทับปลาดาวดีกว่า พอทับปลาดาวแล้ว
ทับปลาดาวดิ ดูทับพ่อดิ
ดูทับ ดูทับปลาดาวเลย
โอ้
ดู ดูจุ๊บปลาดาวยัง อือหืออือหือปลาดาว ดูปลาดาวนะคะทุกคน อือหือปลาดาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดาว อือหือ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
พอแล้ว
ทับเลย ลุย
บีบปลาดาว ดูบีบปลาดาวเร็ว
ดึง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 
ฮะ
เขาจะทำเหมือนพ่อเขา
เอาหัวมาพอเรา
เอาหัวมือ นอนบนแขนพ่อ
ลองลองมือพ่ออ่ะปล่อยมา ยกแขนยกแขน นี่น้องมานอนข้างพ่อนี่แบบแบบประดาว
อืมอืมดูเขา อ่ะอ่ะ
ประดาว
อ่ะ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 โห อือหืออือหืออือหือเล่นเยอะๆลูกห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มแล้ว <laughs> ใจ นอนแล้วไม่ยอมนอนเพิ่งตื่นตอนหกโมงเย็น จูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับ ปลาดาวเหรอครับ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูท่าไม่เหนื่อยเหรอครับ ไม่เหนื่อยเหรอครับ ง่วงยังครับ มีหมีเนี่ยมันมันจะมีหมี
ดาวโดนทับแล้วตัวเอง ดาวโดนทับแล้ว
อ่า
ดาวโดนทับแล้ว
<laughs> จูไหวไหมจูไหวไหม
โอ๊ย
โอ้ยยิงยิงปล่อยยายปล่อยยายโดนโดนพ่อโดนแล้ว พ่อโดนแล้วปล่อยยายเลย เอ้ย ต่อไปทำไมปล่อยยายแล้วครับ จูปล่อยยายแล้วครับอ้า โดนแล้วครับ
ไหนจุ๊บเติมพลังก่อน
เดิมหลังป๊าป๊าเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เย้ อันนึง
ช่วยหน่อยช่วยพ่อหน่อย อึ๊บ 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 ไหวไหม ไหว ไหวอยู่แล้ว จูไหวอยู่แล้วปะ
ระวังหัวลูกระวังหัวลงนะพ่อไม่ได้ลองหัวหนูนะ
โอ้โหโอ้โห
หนูทำเองนะค่อยๆลงนะ